เอา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดว่าวกันนะครับ แล้วก็ไปดูวิธีติดว่าวกันเลยครับ เดินไปดูกัน
นี่วิธีการติดว่าวที่ถูกต้องเราต้อง มีอะไรบ้างอันดับแรกต้องเตรียมโครงว่าวที่จะมาติด เราก็ต้องเอาอะไรนะเรียกว่าอะไรวะ
เอากาวมาติด
กระสอบปูนเหรอ
ใช่กระสอบ
แล้วแต่จะติดเลยครับเราก็ต้องมีกระสอบปูนหรืออะไรก็ได้ที่ติดว่าวได้แล้วก็กาว แล้วก็ อะไรบ้างไม่รู้จำไม่ได้ เออ
สั่นใส่ตัวเองทำไมอ่ะ โอ
<laughs> น้ำไม่อาบตัดตัวเองได้
้
นี่ สั่นแบบปรมาจารย์กางเกงขาดากนะครับ เออเกินไปหนึ่งดอก เออ
ไปมา
ตัดต่อไป ต่อไปเราก็ต้องมา ตัด
ตัดนะครับฉีกนะครับ ตัดและฉีกครับ
เรียกว่าตัดหรือฉีก หรือทั้งตัดทั้งฉีก
ตัดตัดฉีกฉีก
ต้องถ่ายมุมสูง ดูมุมสูงก่อน
ว่าวอยู่ประมาณสองเมตร ก็สองเมตรสี่สิบ
ไม่สี่สิบ
สองเมตรสี่สิบหรือสองเมตรสองเมตรสามสิบนี่แหละมาจากไหน
สุดแล้ว สุดว่าวแล้ว เออ โอ้พี่ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกัน คนถ่ายก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย อ่า มันเรียกว่าอะไรอะข้างในอะมันคืออะไร ถุงอะนะอันที่มันเป็นใสๆอะพลาสติกอะ
ไม่เฉยไม่มีอะไรหรอก
เอามาจะไปติดว่าของตัวเอง
เออ อะไรยัง เสียงดังจักหน่อยเพราะมีรถไถกำลังสตาร์ทเครื่อง เข้าสู่การตัด ให้มันเข้ากับร่องใช่ไหม
ไม่การใช่ไม่เท่ากันครับไม่ใช่กินง่ายครับ พี่ไปกับเราอ่ะ
ฮะ
ไปกับแม่เหรอ
ไป
พี่อ่ะ
ทำไม
ไม่กับแม่เหรอ
ไม่ไป
ไหน
เกลียดไป
ไปไหน
บุรีรัมย์ ไปส่งยายแผงเฉย นะ ลองตัดให้มันเป็น เรียบ
ดึงไว้ดึงไว้พี่การดึงไว้
ถ้าไม่ตรงกันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่สวยดิ
เปลี่ยนบรรยากาศในการทำ เรามา เราไปเอาขึ้นแล้วเราก็ต้องเอาลงแล้วใช่ไหมแล้วเราก็มา
จับไว้
ดูวิธีการติด
ได้แล้วแผ่นหนึ่งแล้ว
นี่แผ่นหนึ่ง
นี่ได้อีกแผ่นหนึ่ง ได้อีกแผ่นหนึ่ง
แล้วก็วางไว้แล้วเราก็เล็งองศาในการติด
ไม่เอา
แล้วก็ตัดไปเรื่อยๆแล้วให้มันเต็มใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้อง
เอาอยู่ไม่เอา
อะไรวะ ติดใช่ไหม ตัดให้มัน เออมีเกินสักหน่อยนิดนึงไว้ติดกับไม้
แล้วเรากาวติดเลย
กรรไกรอันนี้ ชื่อว่ากรรไกรอะไรก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้จ่ายนะ ใช้พดุลกรรไกรดีมากแต่เขาไม่ได้จ่าย
ใจร้อยสี่
<coughs>
จับไว้ พี่นี่ไว้ก่อนแล้วค่อยติดเดี๋ยวค่อยติดจะติดอยู่
พี่พี่ พี่รีบไปเลยพี่ พี่รีบมากเลยพี่รีบไปไหนนี่ ตัดตรงที่เป็นรอยเกินให้มันขนานกัน
เก่งแต่เป้านี่
ตัดมาอีกช็อตหนึ่ง คือการทำเหมือนเดิม ตอนนี้แดดเริ่มมา
เริ่มมาแล้วแดดเริ่มมาแล้วครับ
แดดเริ่มมา
ก็ไปทำอย่างนั้นสิ ไม่ล่ม
แดดก็มา ตอนนี้ขณะถ่ายตอนนี้เวลา เก้าโมงไง สามเอ้ยเก้านาฬิกา
สามสิบนาที
เก้านาฬิกากว่า
พ่อเหยียบว่าเข้าไปอีก
ไม่เป็นไรให้โดนแดดได้แหละถูกแล้ว
มันตึงๆเหรอ
คนโดนแดดไม่ได้ จริง
เราแข็งแล้ว
อืม
จริง
ซูมกิ่งขาดดาบ คอนเทนต์นะคอนเทนต์
ไม่ใช่ตูกูน่ะ
ตั้งใจ ตั้งใจ
หวย
ตั้งใจถ่ายเอ้ยตั้งใจใส่ โอ้แดดแรงมาก ดูในกล้องแดดแรงมากแต่ว่าชีวิตจริงก็ ไม่แรง มันเป็นแดดหน้าหนาวที่อยู่ตอนนี้มันก็เช้าอยู่นะประมาณสามโมงเอง สามโมงเช้า <coughs> พิธีกรไปไหนก็ไม่รู้พิธีกรยังไม่มาเลย
ความเปรี้ยวไม่มาครับ
พิธีกรไปทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ ไฮไลท์ก็คือการติดไฟใช่ไหม
ใช่ ไปที่มาแล้วมาพี่
การติดไฟ
แล้วก็ติดอันนี้เหรอ
เออเดี๋ยวค่อยติดออกก่อนเอาที่ยอมเสร็จก่อนจับตัวงูติด
ตัดเหมือนเดิม ตัดตามเดิมเลยสูตรเก่าสูตรเดิม
ไม่เคย ไม่เป็นไร
ติดขาดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็ ตัดแบบผู้เชี่ยวชาญการทำงานมาประมาณ การทำว่าวมาประมาณ กี่วัน
หนึ่งปี
<laughs> ถามว่ากี่วันไม่ใช่กี่ปี
โอ้นะทำว่าวแต่เด็กเลยนะบอกไว้เลย
เออ
ตั้งแต่ป สี่ ไม่โอกาสอ่ะเอาจับตรงนี้ดู
ทำเอาแต่ปอสี่
ทำไมไม่ติดเลย
สามแผ่น ชิวๆประมาณแผ่นละเฉลี่ย เฉลี่ยแผ่นละเท่าไหร่ คิดคำนวณกันเอาเองนะ เพราะว่า ไม่ได้คิดคำนวณมา สามแผ่น แผ่นละ สองนาทีไหม หรือหนึ่งนาที ประมาณนี้ เออลืมบอกเลย วันนี้มาถ่ายที่ไหน
ที่บ้านภรรยาครับ
บ้านใครนะครับ
บ้านแม่ตาครับแม่แม่ยายครับ
<laughs>
ลูกนอนแล้วครับไปทำได้ครับ อันดานอนแล้วครับ
มาดี ไปไหนนะคนนั้นน่ะไปไหนนะ
อ้วนไม่มาฮะอ้วนมา
มาเลยมาจับเลย
จะเสร็จไหมนี่
น่าจะได้ประมาณไหม
ได้สามแผ่นถ้าติดองค์ใหญ่เสร็จก็ไม่ไม่ยากนะ
อันนี้ อันนี้คือ ขนาดไหนนี่ขนาดกลางเหรอ
อะไร
เนี่ย
ว่าว
ใช่
ว่าวนี่ขนาดเมตรเมตรเมตรสี่สิบอะ
สองเมตร
สองเมตรสี่สิบก็ผิด ก็จับตึงตึงไหว
เมตรสี่สิบก็ สั้นอยู่เมตรสี่สิบ อืม
เห็นตรงนี้
ถ่ายมุมล่าง ถ่ายมุมสูงเยอะเราก็ต้องถ่ายมุมนี้บ้าง ดูมุมนี้ว่าเป็นยังไง มาทางนี้
ว่าอะไรขึ้นมา
ตีดื้อตีดื้อ
ข้าวไข่ครับข้าวไข่ก็ไม่รู้ ดูใกล้ๆชัดเจนชัดเจ๋ว
คันเดือดเลยก็
โอ้โหแสงจ้า
จริงจริงจริงไม่ขาดเหรอโอ้ไม่ได้
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยนะตัดตั้งนาน
ไม่
ตัดตั้งนานขาดแล้ว เราก็ต้องตัดอันที่มันขาดออกไปแล้วก็ไม่ใช้ตรงที่มันขาด จากนั้นเราก็ทิ้งไว้เลย เป็นเชื้อเพลิง
ใช้ได้อยู่
เชื้อเพลิงที่ดี
หรอ
ใช้ได้อยู่
ซ่อมแซมต้องซ่อมแซมจักหน่อยถึงจะใช้ได้
ลูกเล็กมันไง
นี่ไง วันนี้เป็นสิ
นี่ ว้าว
สองเมตร
ตืดตืดตืด ว้าว
ถ้ารู้ว่าจะเอาสีไปทางไหนอันไหน
ประมาณ ว้าวดูชัดเจนแบบนี้ก็เทียบกับคน สูงเท่าไหร่นะนะ
ร้อยสี่สิบ
ตัดเหรอ อ่าเสื้อส้มๆนะชื่อว่า คุณ ณัฐพลใช่ไหม ณัฐพลคนที่สาขา สูงร้อยสี่สี่เทียบกับว่าว
สี่สิบ สี่สิบ
อ๋อร้อยเจ็ดสิบสี่อะไรเออ เทียบกับว่าวก็จะประมาณนี้ ว่าวก็สูงเยอะ สองเมตร
สองเมตร
สองเมตรกว่าๆหรือสองเมตรเลยก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ถึงช่วงนี้
แล้วก็ ตัดไปตอนที่ตัดเสร็จแล้วนะรอเลยตัดเสร็จแล้ว
รอรอเลยรอเลย
เลย
ไปตามต่อใกล้ได้ครึ่งทางแล้ว ได้ครึ่งนึงแล้วครับนี่ ครึ่งนึงครับอีซี่กลับหัว กลับไปกลับมา เฮ้ยสวยเลยล่ะเป็นศิลปะเลยล่ะพี่
เออ
ใช่ไหม
เนี่ยมันคนละทางกัน
เออ
เอาทำ
มีเด็กมาช่วยหนึ่งคนครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาทำสิ
ไปไป ไปไป
ไม่ไม่อันนี้เอานั่นเลย เอาสอบใหม่มา อันนี้ไว้ใส่ข้างล่าง
อันนี้
อันเนี้ย
ใช่
อันเนี้ย
อันนี้เหรอ
ไอ้ไอ้พวกนี้เสริมไว้เฉยเอาออกมา เอามารอ ไม่เสริมมันจะไม่เป็นมันจะไม่เป็นแผ่นเดียวกันไงไม่สวยไงมันจะไม่สวย
ติด
เข้าใจไหมมันจะไม่สวย
ติดติดยังติดแล้ว
ตัดก่อนตัดก่อน จะฉีกจะฉีก
ก่อนก็ที่
ถ้าฉีกนี่ขาดมือเลยนะ
ตัดยังไง
ธนูเสียงธนูใครเนี่ยของพี่
ตัดให้หน่อย ตัดไม่เป็นอ่ะตัดอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นแค่นี้ แล้วก็หยุดถ่ายคลิปก่อนเหรอ
อ่า จะ เริ่มคลิปใหม่แล้วนะเนี่ย เสร็จแล้วในการ ตัดแล้วก็ต่อคราวนี้กำลังจะติดใส่กับ
ของว่าว
โคว่าว โคว่าว
ดวงว่าวดวงว่าว
เออ ใส่ก็ได้ นี่
หนูหมดแล้ว
ทากาวครับทากาวใส่ไม้ครับ
ทาสิทาสิ ทาเลยทายังไงทาให้ดูสิ นี่ ศิลปะอันนี้ก็ กำลังเล็ม
ตกแต่งครับตกแต่งครับ
เล็มตกแต่ง ให้มัน ติดไม่ เยอะมาก
สวยงามครับสวยงามครับไม่สวยงามครับ คนนึงทาไม้คนนึงทาทากระดาษไว้รอพ่อพ่อติด
คนหนึ่งทาไม้อีกคนหนึ่งก็ทาไม้ เอาพิธีกรไปไหนล่ะ
เราไปปล่อยว่าวแล้ว
พิธีกรไปอีกแล้วเปิดคลิปทีไรพิธีกรไปทุกทีเลย
พิธีกรมาแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็ไปแล้ว มาไปปล่อยปลา
ไปไม่ไม่อยู่นี่
มาไปปล่อยปลา ไปปล่อยซื่อๆเลยบ่ เนี่ยพ่อดูผู้กอบ
นี่ติดกระดาษด้วย แล้วก็ติดตรงไม้
จะที่หลังกระดาษด้วยกันที่
ตีกระดาษเร็วตีกระดาษฝั่งนี้ก่อนเร็ว ไป
ไม้นี่มันทาไม่หมดเลยนะพ่อ
ทามาให้เร็วรีบทากาวจะแห้งก่อน
รีบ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  งานนี้ต้องงานเร่งเพราะว่าเดี๋ยวกาวมันจะแห้งก่อน สามคน อีกคนนึงก็ไปปล่อยว่าวของ
อาจารย์เบียด
<laughs> ของคู่แข่ง คู่แข่งที่เป็นพันธมิตร เข้าใจไหม คู่แข่งที่เป็นพันธมิตร งงงแปลก
ด้วยที่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นะ
ๆเออจะทาเยอะทำไม
ทางนี้เสร็จแล้วก็ไปทาง
ถ้าให้มันติดได้ก็พอ
จะติดแล้ว ติดติดแบบนี้
ครั้งนี้มาติดที่ พื้นที่ใหม่
ทากาวรีบไปทากาว
อ่าพื้นที่ใหม่
นี่คือเราตัดตัดก้อนเถอะ
ไอ้โล
นี่ของเรา
มาอันนี้มาบ้าน บ้านอีกหลังหนึ่ง
กาวกาวกาว
บ้าน
บ้านอีกหลังหนึ่ง
พ่อพ่อเหยียบกาว ใช่ไปแล้ว
จับกาวไว้
ติดแล้วกำลังจะติดแล้ว
เห็นแล้วครับวันอาทิตย์ครับ
เป็นตัวหัวพี่แพ็คนะ
ไม่เห็นหรอกหัวนะ เห็นแต่มือ นี่เราก็ต้อง ติดแล้วก็ยัด
ยัด
ยัดเข้าไป ให้มันกระชับยิ่งขึ้น เฮ้ย
ขึ้นขึ้นมา ติดทางนู้นสิ ไอ้เต๋อเอาไป
กาวมา
ต่อไปแล้วก็จะติดทางนี้ติดทางนั้นเสร็จแล้ว
ใส่หน้าบุญเลยไปทางไปทางนี้ก็
ดูอีกสักครั้ง นี่ กินตัวเดิมแต่เสื้อตัวใหม่นะ บอกไว้ก่อน
บอกใครพี่
นี่เลยอาบน้ำไงอาบน้ำเสื้อตัวใหม่นะนี่ไม่ใช่เสื้อตัวเก่า กางเกงตัวเดิม เสื้อตัวนี้มีสองตัว
อืม ขาวเตอะ
ใช่ไหมน้ำเกลือ เสร็จแล้วหนึ่งข้างเอาเว้ยจับกาว
เรียบร้อยนี่หนึ่งข้าง นี่ หนึ่งข้าง นี่ได้อย่างนี้
ติดเลยได้เกลืออย่าติดเลย
โอ้ยรองเท้าเหยียบกาว เรียบร้อย อันนี้ก็กำลังเริ่มติดเหมือนกัน
ไปรวมๆหน่อยนะ
ก็เป็นแบบเดิม
รวมๆหน่อยนะ ภาพใหญ่ด้วย
ดูมือคนติด นี่การจุ่มกาวที่ไฮเทครวดเร็วทันใจ นี่ลงมือช่างอีกหนึ่งคน
เสียงเอียงวะ ต้องหันไป ทุกมา
ยิงหมาน้อย
อาจจะวันยิ่งหมา
นังกระติก
นี่เสียงไก่
นังกระติกยิงหมา
เสียงไก่ยังมันเสียง
เฮ้ย
ไอ้
ครับ
ฉี่ใส่ปูน ก็
ก็เช็ดออกพี่ สีกับหัวกับหาง ก็เท่ไอ้
ดูอินซี ดูอินซี
นะเตะ
อินซีแบบ
หาได้เลย
ศิลปะสักหน่อย ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะ
ง่ายหัวเราเตะ
ศิลปะคนทำคิด
ง่ายหัวปะ ง่ายหัว
ตัดให้มันพอดีแล้วว่าความสวยงามที่ไม่เกินเลย เข้าใจไหม
ดึงกาวไปดึงไป
นี่แหละอันที่ตัดมันเหยียบ
ดึงไปดึงไป ดึงไป ดึงไป
ข้างล่างก็กำลังจะทำ อันนี้มันใหญ่เกินไป
อ่าใช่ดิ ได้ไหม
ก็ติดอย่างเดิม
เป็นคน
รอรอตอนติดติดเสร็จเลยไหมแล้วก็เข้ามาดูใหม่
รอติดเสร็จเลยครับ
รอเลยนะครับรอก่อนแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งสองชั่วโมง
ถึงวันสุดท้ายแล้ว
ถึงแล้วกำลังจะเสร็จอีกนิด หนทางอีกไม่ยาวไกล อีก
ในเตอร์ติดแล้วแล้ว
นิดเดียวนิดเดียว
กัดเอาตามมาเลย มีเสียงไหม
คุณแท็กทำไมคุณชอบบังกล้องทำไมเนี่ย บังกล้องทำไมเนี่ย คนนี้เขาเป็นคนที่ติดช้าที่สุดในการทำ
ว่าติดไหมล่ะ
ในสามคนนี้ ตากล้องติดไม่ได้ตากล้องเดี๋ยวตากล้องมือมันจะเลอะ มือเลอะแล้วพอจับกล้องมันก็จะ
มัว
เปื้อนเปื้อน จะเหนียวมันจะติด
ไม่
เดี๋ยว
ทำไม่ทำทำยังไง
หลบหลบหลบ
โอ้ดูข้าง
ทาเชือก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 
ดูแบบมุมข้างบน
ทาเชือกไหม
จะเบลอๆสักหน่อย
ไม่ ฮะติดเลยแท็กเตอร์ติดเลย เดี๋ยว
ติด กำลังถึงแล้วอีกนิด เข้าสู่การติดข้างล่าง
มาติดตรงนี้ นะ
ก็ติดแหละเตา กอเสียกอเสีย ก็ไปเสียไปแล้ว พ่อตัดตรงนี้หน่อย
ข้างบนถ้าเสร็จแล้วมันก็จะประมาณแบบ
ไปเลย
นี้ข้างบน
ติดไม้ด้วยติดไม้ด้วยติดไม้ด้วย ติดไม้ด้วย
เอาตรงไม้ด้วย
มีรอย มีไม่มีรอย นิดหน่อย
เอ้า
อันนี้ติดไม่แน่นนะนี่
นี่ก็ติดไว้ด้วยมันก็แตะแตะแตะไว้ด้วย
เราก็ต้องมาแก้ ติด
มันถ่ายไหมแม่เลย
นี่นี่นี่
มันไม่เข้าวะ ครับ
หนทาง อีกนิดนึง ไม่รู้ว่าตอนขึ้นจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นเราก็ต้องแก้ใหม่ว่ามันบกพร่องที่ตรงไหน
ทาไม้เลย ทานี้เลยทานี้เลย เนี่ยผมว่า
คลิปนี้อาจจะยาวเกินไป ก็ เดี๋ยวรอ ต้องเดี๋ยวรอคนตัดมาตัด มีคนตัดแน่นอนบอกเลยคลิปนี้ ต้องมีคนตัด
ว่าวเราใช่ไหม
ถ้าคลิปนี้ไม่มีคนตัดก็ มันจะยาว
ไม่ยาวหรอก
ก็ประมาณชั่วโมงนึงแหละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหลือแต่ติดใส่กับไม้
อีกหน่อยเดียว
เสร็จแล้วเรายังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ตึงตึง
ติดอยู่ ติดอยู่กำลังติด
เตรียมขา
ความสำเร็จ ในชีวิตสักครั้ง ดีใจด้วยคุณทำได้
หนึ่งชั่วโมง
ไม่ถึง ไม่ถึงหลังกล้องอ่ะหนึ่งชั่วโมง หลังกล้องหนึ่งชั่วโมงในคลิปไม่ถึง ในคลิปครึ่งชั่วโมง
อีกเลยให้แต่มือ อะไรว่าเวียน
มือกับโอ้โห
โอเค
โอ้โหเสียง
เนี่ยดูเข้าไป แล้วก็เก็บรายละเอียดอีกครั้ง
เราค่อยมา นี่
ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเสร็จแล้วครับ
รอตอนเย็น
รอตอน
ตอนเอาขึ้น
ตอนตอนขึ้นครับ